สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศของระดับชั้นม ห้า นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูน้ำฝนในคลิปที่สี่ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเมฆกันค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะก็จะมี หนึ่ง คือการเกิดเมฆ และ สอง คือการแบ่งชนิดของเมฆตามลักษณะรูปร่างและตามระดับความสูงของเมฆค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการเกิดเมฆได้ และ สอง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการแบ่งชนิดของเมฆตามลักษณะรูปร่างและระดับความสูงของเมฆได้ค่ะ ค่ะเมฆนะคะเกิดจากกระบวนการอะเดียบาติกนะคะ หรือที่นักเรียนรู้จักก็คือการควบแน่นของไอน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งเกิดจากความร้อนนะคะ พาไอน้ำลอยตัวขึ้นสูง ซึ่งไอน้ำนะคะก็จะเกาะรวมตัวกันกับตัวที่เป็นฝุ่นละอองลอยค่ะ ซึ่งฝุ่นละอองลอยจะทำหน้าที่ก็คือเป็นแกนกลางการควบแน่นในการเกิดเมฆนั่นเองค่ะ พอถึงระดับความสูงที่ สองพัน เมตรขึ้นไปนะคะ ไอน้ำก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆนั่นเองค่ะต่อมาคือกลไกที่ทำให้เกิดเมฆนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ กลไกด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือการยกตัวของอากาศตามความชันหรือตามภูเขานะคะ สอง คือการพาความร้อนค่ะ สาม คือการเกิดแนวปะทะอากาศค่ะ และ สี่ คือการบีบตัวของอากาศนั่นเองค่ะ เรามาดูกลไกของแต่ละตัวกันนะคะว่ามีลักษณะการเกิดอย่างไรกลไกแรกนะคะก็คือการยกตัวของอากาศตามความชันหรือตามภูเขานั่นเองค่ะ ซึ่งจะเกิดจากกระแสลมนะคะ พัดพาเอาอากาศที่มีความชื้นเคลื่อนที่ไปตามความชันของภูเขาค่ะ เมื่ออากาศนั้นนะคะลอยขึ้นสูงไปเรื่อยๆจนถึงจุดควบแน่นก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆนั่นเองค่ะ ซึ่งเมฆส่วนใหญ่นะคะที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเมฆนิมโบสเตตัสค่ะ ค่ะและในกลไกนี้นะคะก็จะมีอยู่สองบริเวณที่เป็นลักษณะเด่นในการเกิดค่ะ บริเวณแรกนะคะก็คือบริเวณแนวปะทะหรือด้านหน้าเขานั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะจะมีฝนตกค่ะ แต่อีกบริเวณหนึ่งนะคะ ด้านหลังของภูเขาจะไม่มีฝนตกค่ะ บริเวณนี้เราเรียกว่าเขตเงาฝนนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือการพาความร้อนนะคะ การพาความร้อนเกิดจากที่มวลอากาศบริเวณผิวโลกนะคะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จากนั้นมวลอากาศนี้นะคะ ก็จะเกิดการลอยตัวขึ้นสูงในแนวดิ่งค่ะ ทำให้ก่อตัวเป็นเมฆเมื่อถึงจุดควบแน่นค่ะ ซึ่งเมฆส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสค่ะ มักจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูมรสุมนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือแนวปะทะอากาศค่ะ เกิดจากมวลอากาศอยู่สองกลุ่มที่มีอุณหภูมิและก็ความชื้นที่แตกต่างกันมาปะทะกันนั่นเองค่ะ ซึ่งมวลอากาศนี้นะคะ ก็จะมีมวลอากาศร้อนกับมวลอากาศเย็นค่ะ แนวปะทะอากาศนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่สี่แนวด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือแนวปะทะอากาศเย็นค่ะ สอง แนวปะทะอากาศร้อน สาม แนวปะทะอากาศรวม และสี่คือแนวปะทะอากาศคงที่ค่ะ และต่อมาคือการบีบตัวของอากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ จะเกิดจากกระแสลมพัดมาปะทะกันค่ะ ทำให้อากาศบริเวณที่ลมปะทะกันนะคะ เกิดการยกตัวขึ้นสูงค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่ออากาศถูกยกตัวถึงระดับควบแน่นนะคะ ก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆนั่นเองค่ะ ซึ่งเมฆที่พบในกระบวนการนี้นะคะ ก็จะมีเมฆอัลโตคิวมูลัส อัลโตสเตตัส เมฆซีโรคิวมูลัส เมฆสเตโตคิวมูลัส และตัวที่เป็นเมฆสเตตัสนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการแบ่งชนิดของเมฆนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีการแบ่งอยู่สองลักษณะนะคะ ตัวแรกก็คือมีการแบ่งตามรูปร่างค่ะ และตัวที่สองนะคะ ก็จะมีการแบ่งตามระดับความสูงค่ะ ค่ะในการแบ่งตามรูปร่างนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสามรูปร่างค่ะ ตัวแรกก็คือเป็นเมฆริ้วนั่นเองค่ะ เรามีชื่อเรียกว่าเมฆซีรัสนั่นเองค่ะ จะมีตัวย่อหรือสัญลักษณ์ก็คือ C ใหญ่กับ I เล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเมฆนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นใยคล้ายขนนกหรือรูปหางม้านะคะ จะเป็นเมฆที่มีสีขาวหรือสีน้ำเงิน เมฆชนิดนี้นะคะจะบ่งบอกถึงสภาพอากาศที่แจ่มใสนั่นเองค่ะ และภายในก้อนเมฆนะคะ จะมีอนุภาคที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ ถ้าเมฆนี้นะคะเกิดไปบังดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์นะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดหรือพระจันทร์ทรงกลดนั่นเองค่ะ ต่อมาคือเมฆแผ่นนะคะ เมฆแผ่นจะมีชื่อเรียกว่าสเตตัส สัญลักษณ์ก็คือ S ใหญ่กับ T เล็ก ซึ่งเมฆนี้นะคะจะมีลักษณะคือแผ่ปกคลุมเป็นพื้นที่บริเวณกว้างนั่นเองค่ะ จะมีสีของเมฆนะคะเป็นสีเทาและฐานจะสม่ำเสมอกันค่ะ ในการเกิดเมฆแผ่นนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับต่ำ จะมีการแผ่กระจายในแนวนอนค่ะ ลักษณะของเมฆแผ่นจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับหมอกหรือไม่ก็จะคล้ายกันกับฟิล์มที่บางๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเรามักจะสังเกตเห็นท้องฟ้ามีลักษณะเป็นฝ้าใช่ไหมคะ มักจะเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดหรือไม่ก็หลังจากฝนตกนั่นเองค่ะ และรูปร่างสุดท้ายนะคะ ก็คือเมฆก้อนนั่นเองค่ะ จะมีชื่อเรียกว่าคิวมูลัสนะคะ สัญลักษณ์ก็คือ C ใหญ่ U เล็กนั่นเองค่ะ ลักษณะของมันจะมีลักษณะเป็นก้อนหนาๆคล้ายๆกับปุยฝ้ายใช่ไหมคะ หรือรูปกระหล่ำดอกนั่นเองค่ะ จะมีสีของเมฆนะคะ เป็นสีขาวค่ะ จะเกิดการก่อตัวในลักษณะของแนวตั้งค่ะ ฐานของเมฆนะคะจะเป็นสีเทาค่ะ และเมฆนี้นะคะมักจะปรากฏในวันที่ท้องฟ้าเป็นสีเข้ม ภาวะอากาศที่แจ่มใสนั่นเองค่ะ ต่อมาคือการแบ่งเมฆตามระดับความสูงนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นแรกก็คือเมฆชั้นสูงค่ะ ต่อมาคือเมฆชั้นกลาง และอันสุดท้ายคือเมฆชั้นต่ำนั่นเองค่ะ ในการเกิดเมฆชั้นสูงนะคะ ส่วนใหญ่เมฆชนิดนี้นะคะ จะเกิดที่ระดับความสูง หกพัน เมตรขึ้นไปค่ะ ซึ่งในการเกิดเมฆนี้นะคะ จะบ่งบอกถึงสภาพอากาศที่หนาวหรือแห้งแล้งนั่นเองค่ะ ซึ่งองค์ประกอบส่วนใหญ่ของเมฆชั้นนี้นะคะ จะเป็นผึกน้ำแข็งค่ะ ซึ่งในการเรียกชื่อของเมฆชั้นนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า Cirro ค่ะ ก็จะมี ซีโรคิวมูลัส แล้วก็ ซีโรสเตตัส แล้วก็จะมีเมฆชนิดหนึ่งที่เรียกแตกต่างก็คือเมฆซีรัสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือเมฆชั้นกลางค่ะ เมฆชั้นกลางนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระดับความสูงที่ สองพัน ถึง หกพัน เมตรค่ะ องค์ประกอบส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นผึกน้ำแข็งและก็ละอองน้ำค่ะ และในการเรียกชื่อเมฆชั้นนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า อัลโต นั่นเองค่ะ ก็จะมี อัลโตสเตตัส แล้วก็ อัลโตคิวมูลัส นั่นเองค่ะ และชั้นสุดท้ายนะคะก็คือเมฆชั้นต่ำนั่นเองค่ะ ซึ่งฐานของเมฆนะคะจะต่ำกว่า สองพัน เมตรค่ะ และมีองค์ประกอบภายในเป็นละอองน้ำทั้งหมดค่ะ ซึ่งในการเรียกชื่อของเมฆนะคะ ก็จะเรียกตามรูปร่างและก็ลักษณะของเมฆฝนนั่นเองค่ะ ก็จะมีเมฆสเตตัส เมฆคิวมูลัส และก็เมฆสตราโตคิวมูลัสค่ะ ซึ่งอันนี้จะเรียกตามลักษณะรูปร่างนะคะ แต่ถ้าเรียกตามลักษณะของเมฆฝนก็จะมีอยู่สองตัวค่ะ ก็คือเมฆนิมโบสเตตัส และก็เมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเมฆนักเรียนอย่าลืมทบทวนและก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ